เออ เออ ให้เต้นครับให้เต้นครับให้มองครับ นี่ เออ ครับ เฮ้ย อุ๊บ คนเกิดเดือนเดียวกันนะ นับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก นี่พรประวิตรมา ไฟ ไฟนี่มีกลุ่มสามคนยิงเหมือนกัน อ่ะ กี่คน ตอบไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะโดนอะไรครับแป้งไปไหนขอแป้งหน่อยครับขอแป้งหน่อยครับแป้งไปไหนฮะ อ่า โอเคปะตัวเองนะครับปะตัวเองพอพอ เอาปะเอออ่านิดเดียวนิดเดียวปะปะตัวเองก่อนอ่าเออปะปะปะน่าน่าอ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 ่าโอเค โอเคโอ้โห ไป โอเคเพลงเริ่ม เอาเลย นี่นี่นี่จับตามองเนี่ยจับตามองจับตามหน่อยครับไป จับตามหน่อยครับอ่า เอาหยุดแล้วครับอ่า ไปไหนครับไปไหนครับ เออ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  อันที่สามแล้วคนที่อยู่บ้านเรา ทำไมที่อยู่บ้านเดียวกันเลยไปแล้ว ไปแล้ว นับนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีหลายข้อปุ๊บหยุดออกไปหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ คนที่อาศัยอยู่บ้านลักษณะเดียวกันบ้านเดียวบ้านเดียวบ้าน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วนี่บ้านอะไรฮะ บ้านเดียว บ้านเดียวบ้านอะไรฮะ ตึกแถว บ้านอะไรฮะ มานี่ มานี่เลยมานี่เลยมาใส่มานี่เลย เอาจับผมมาจับมาจับมาจับมานะมาจับแป้งมาเลยเอาปากแป้งมา เออ เออเออ เออนี่ เออ ปากแป้งไปปากกันแล้วโอ้หน้า โอ้โห โอเคเพลงขึ้น สองข้อเลย อ่า เดี๋ยวตัว ภาษาไทยมีของรางวัลให้ครับ เดี๋ยว เพื่อนรักกัน buddy กันแน่นอนเลยครับอันนี้ buddy แน่นอนเลยครับ
เดี๋ยวถ่ายให้พี่เมย์ดูหน่อยดิ
โอเค เนี่ยเอ๊ะเธอชอบใคร พี่เมย์
ชอบใครครับ
ชอบใคร
กูไม่รู้
พี่เมย์
กูมองแป้ง
อันนั้นชอบใครพี่เมย์ชื่อจริง
เออเอ้ย
ชอบใครไม่รู้เพราะเขาเป็น
ชอบใครชอบ
buddy กันครับ อ่า เออมันเทตังเลย เอา นั่นแหละนั่นแหละ เอาสีไม้ก่อนสีไม้ก่อน นี่นี่มันไส้มันไส้
คนนี้กูขอคนนี้กูขอโอเคได้แล้วนะ
นี่ เอาเทเข้าไปเทเข้าไปเอาพอแล้วพอแล้วอ่ะหก หกมา โอเคข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายจริงครับ เท่าดำเอาช่วยดูช่วยดูช่วยดูหลักการ
เอาเลยเปิดเปิดเลยเปิดเลย
มีสองคนเต้นเลยครับเต้นเลยครับมีสองคนแล้ว เฮ้ยเต้นเลย เอาเลย เอา เออ
เอาเพลงอะไร เป็นทุกคนนะ เปิดดิ เออทำไมช้าจัง นี่เฟซ
อ่าอ่าช่วย ใครทำเป็นเลยทำเลยครับ ครับดูครับเอาแล้วเริ่มร่วมกันเลย มามา เริ่มร่วมกันแล้วมาเออ เอาเริ่มหัวหน้านำนะครับหัวหน้านำนะครับมาแล้ว ครับ เดี๋ยวนี้ เออ ไอ้โค้งโค้งคนไหนคนนั้นต้องเต้นครับไปเลยหัวหน้าโค้งหนึ่งคนเอาโค้งไหนคนนั้นต้องเต้น ครับ อ่าลุกเลยลุกเลย ลุกเลยครับลุกเลยครับโค้งคนไหนคนนั้นต้องเต้นครับ อ่า เอาอ่าเต้นเลยครับคนไหนโค้งโดนโค้งต้องเต้นครับครับ เออ เอาปรบมือหน่อยปรบมือปรบมือตอนนี้มาหน่อยแล้ว เอาครับตามเลย อ่าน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 ่าแล้วแล้วเอ๊ะอ่าเอ๊ะเอ๊ะเอาไปเลยไปเลย เออ เออ โอเค อ่ะให้ของรางวัลผู้ที่ อ่า เก่งที่สุดในห้องนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นครับผมดัง มีทั้งหมดสิบห้านะครับการโหวตนะครับขยันที่สุดครับน่ารักมาได้รับการยกย่องว่าขยันเพื่อนมองตรงกันใครคิดว่าตัวเองครับช่วยยืนขึ้นครับใครคิดว่าตัวเองครับ คนคนนั้นคือครับ พี่นภัสปรบมือนะครับ ครับต่อไปครับ มีน้ำใจที่สุดคนนี้ถือว่าเพื่อนรักมีอ่าเพื่อนมีน้ำใจนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเรียนไม่เก่งเธอ ใครครับ อันนี้ไหว้ขอบคุณเป็นนักมวยเลยครับเอาอ่า
สัมภาษณ์เหรอครับทำไมถึงได้ครับ
มีน้ำใจครับ
บ้านมันรวยบ้าน แซ่หลังโป๊
เท่ ที่สุดในห้องนะครับ ใครครับ จะเป็นใครไม่ได้คนนั้นก็คือ อ๋อเท่ที่สุดในห้องอันนี้ซื้อคะแนนแน่นอนเลยครับไปซื้อคะแนนแน่นอนครับ จ่ายไปเยอะครับถึงได้รับการโหวตครับมันหล่อตรงไหนเนี่ยฮะ
ทีนี้กูก็เอาไป
ขำ ดำครับ
ทีนี้กูก็เอาไปโมได้แล้วเว้ยว่ากูหล่อคนที่หล่อที่สุดในห้อง
มันหล่อตามขำครับ และสวยน่ารักที่สุด ผู้หญิงครับผู้หญิงผู้หญิงเธอ ลงมาดีครับ ตบมือ อ่าอันนี้คนสวยน่ารักของห้องครับนี่นะครับคนสวยน่ารักครับ ครับ ต่อไป คนพูดเก่ง พูดน้ำไหลไฟดับมีวาทศิลป์ดีสุดใครครับ คำตอบคือสีมาครับครับเชิญครับเชิญครับ อ่าอ่าอันนี้พูดเก่งครับ
มันมีแค่เส้นบางๆกันไว้
ครับอ่า
มองกล้องครับมองหา
ครับมองกล้องครับเดี๋ยวขอเชิญคนพูดเก่งมาแสดงความคิดเห็นนิดนึงครับ
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่อ่าเลือกผมครับมาเป็น อ่าคนพูดดีมีวาทศิลป์นะ
พูดดีใช่แต่มีวาทศิลป์ไม่เลย
ก็อ่าขอบคุณมากครับที่
ไม่ใช่พูดดีนะเขาบอกพูดเก่ง
มาตลกที่ไม่มีรางวัลนะ
แน่ แน่ แน่ตลก
อ่า ได้ได้ได้หมดไหมฮะ
เล่นมุกโจดีเล่นมุกอะไรใหญ่กว่าประยุทธ์
เออเล่นมุกหน่อยไม่งั้นรางวัลคืนด้วยไปออกไป
วันละลุยดิบ วันละลุย
เร็ว ไป
อะไรใหญ่กว่าประยุทธ์
เฮ้ยโลมาอะไรร้องเพลงได้
อ๋อ โลมาโซนิก โลมาโซนิก
โลโมโซนิกไอ้สัส ซื่อสัตย์ นะซื่อสัตย์เป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่คดโกงนะไม่ลอกการบ้านนะครับ เธอ ทินภัทรครับ
วันก่อนเว้ยเจอมิเชลเมียกูเมียกู วันก่อนเจอมิเชลว่าไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไม่ทราบว่ารักเดียวใจเดียวใครครับ
มิเชลมิเชล
รักเดียวใจ รักแม่ ใครใครพี่เชลใครพี่เชล อ่ะ อืม
แฟนผมมาซะนิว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 
อืม และ อ่า โอเค ครับ ครับ เก็บใส่กระเป๋าหมดเลยครับวันนี้รับรางวัลครับ เอาถุงไม่ใส่เลยครับ ต้องใส่ถุงนะครับ อันนี้เพื่อนโหวตให้จริงๆนะครับเราไม่ได้ล้อเล่นกันนะทุกคนโหวตให้ ครับอ่าอันนี้ครับ ครับโอเคครับ อ่านักเรียน ช่วย ปรบมือให้กับบุคคลตัวอย่างเป็นเกียรติอีกครั้งนะครับ
น้องเบสคุณแม่น้องเบสคุณแม่ของสิทธิโชคนะคะอ่ะมาทางตรงกลางเลยลูก
มอบมอบรางวัลก่อนใช่ไหมฮะ
ถ่ายภาพ อ้าว โบ๊ทแกะแล้วคุณพ่อยืนตรงนี้โบ๊ทแกะ แกะแบบไม่ให้ขาดนะถ้าแกะขาดนะ
มามาเอาถ่ายภาพมา
เอาถ่ายถ่ายถ่ายอีกรอบ
เอามา วัน
อ่า
เดี๋ยวเยี่ยมมา
เอาแกะแกะตรงนี้ ยังไม่ไปยังไม่ไปแกะแล้วโชว์ด้วย เราต้องไปนะคะ ค่อยๆแกะไปมือสั่นมือสั่นโอ้รางวัลใหญ่มากเลยถ้าใครได้นี่ ยิ่งรางวัลที่หนึ่งสุดยอดของความโชคดีเลยเอาดึงออกมาเลย ไปโชว์โชว์โชว์หน่อยนี่นี่นี่ห้าร้อยห้าร้อยไปโชว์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  ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอ่า เดิม อ้าวแล้วแล้วเดี๋ยวแกะเหมือนเดิมโชว์ด้วยนะ อ่า เอาแกะเลยค่ะแกะโชว์เลย เดี๋ยวนี้กับค่ะพ่อ ค่อยๆแกะนะคะ เพื่อนที่ลุ้นลุ้นหน่อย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  อ้าว ค่อยๆแกะ อ้าวหยิบขึ้นมาโชว์เลยลูก เอาละได้กลางเลยกลางเลยกลางโอ้โห เท่าไหร่คะเนี่ย ห้าร้อยปรบมือดังๆให้เพื่อนด้วยค่ะโชคดีดีใจด้วยนะคะถ่ายรูปกับคุณพ่อโชว์แบงค์ห้าร้อยด้วยตรงโน้นเอาชื่อเจษฎาขึ้นนี่โชคดีมากเลยเอามาเลย โอ้โห แม่จริงคุณพ่อคุณพ่อให้เชิญอีกรอบ โอ้ย
ใช่เหรอ
นี่
เอาเหรอ
อ๋อเขาภาษาอังกฤษด้วยแล้วโชคดีด้วยโหรางวัลใหญ่เลยนะเนี่ย
ตอนไหน
เอาโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย นี่การ